สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการดูดวงประจำรายเดือนของช่อง OSATI Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมหมอพายนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปทายดวงคนลัคนาราศีกรกฎประจำเดือนกันยายนปี 2568 นะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่แน่ใจว่าตนเองเป็นคนลัคนาราศีอะไรนะครับ ผมแนะนำให้เอาวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดแล้วก็สถานที่เกิดไปผูกดวงตามเว็บไซต์ผูกดวงฟรีต่างๆนะครับ ท่านก็จะได้ลัคนาเกิดออกมา ที่แนะนำให้ใช้ลัคนาเกิดในการทายนะครับ เพราะว่าจะมีความแม่นยำสูงกว่าการใช้ราศีเกิดในการทายเราก็มาดูกันเลยดีกว่าครับว่าในเดือนกันยายนนี้คนลัคนาราศีกรกฎดวงชะตาโดยภาพรวมกว้างๆจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดือนนี้คนลัคนาราศีกรกฎจะมีทั้งเรื่องดีแล้วก็เรื่องที่ไม่ดีเข้ามาพร้อมๆกันนะครับ ในด้านที่ไม่ดีนะครับจะต้องระวังมีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับคู่ค้าคู่สัญญานะครับ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงข้อตกลงบางอย่างทำให้ไปด้วยกันไม่ได้นะครับ ตลอดจนทั้งเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็อาจจะต้องระวังมีปัญหาเข้ามาอีกด้วยนะครับ และผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคยให้ความช่วยเหลืออาจจะมีห่างเหินกันไปได้ส่วนในด้านที่ดีก็คือในช่วงของวันที่ 1 ถึงวันที่ 16 กันยายนนะครับ คนลัคนาราศีกรกฎอาจจะได้รับโชคลาภนะครับ หรือว่าเกิดความสำเร็จบางอย่างขึ้นนะครับ เหมือนมีโชคช่วยบางอย่างอยู่ตลอดเวลานะครับ และบางท่านอาจจะมีโชคที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์เข้ามาได้สำหรับเรื่องของการงานนั้นช่วงของวันที่ 1 ถึงวันที่ 12 กันยายน งานจะเป็นไปได้ค่อนข้างดีนะครับ มีความก้าวหน้าที่รวดเร็วนะครับงานอาจจะต้องเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนะครับ เช่นงานประชาสัมพันธ์ หรือว่างานด้านการตลาด หรืออาจจะมีการเดินทางเพราะเรื่องของการงานที่มากขึ้นได้ ส่วนช่วงของวันที่ 13 ถึงวันที่ 30 กันยายน การงานอาจจะไม่ค่อยดีมากนัก เพราะดูเหมือนจะต้องเอาเวลาไปจัดการ หรือว่าทุ่มเทงานของคนอื่นๆมากกว่า งานในส่วนของตนเองเลยทำออกมาได้ไม่สมบูรณ์มากนัก หรือในอีกกรณีหนึ่งนะครับ ก็คือคนลัคนาราศีกรกฎอาจจะต้องมีเรื่องจัดการกับธุระทางบ้านมากกว่าปกติ เลยอาจจะส่งผลกระทบต่อเรื่องของการงานของคนลัคนาราศีกรกฎได้นะครับสำหรับเรื่องของการเงินนั้นช่วงของวันที่ 1 ถึงวันที่ 17 กันยายน ถือว่าเป็นไปได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ การเงินจะมีความมั่นคง มีความแข็งแกร่งสูงในระดับหนึ่งเลยทีเดียว ส่วนในช่วงของวันที่ 18 ถึงวันที่ 30 กันยายน เรื่องของการเงินก็ยังพอเป็นไปได้ด้วยดี อาจจะมีโชคทางการเงินจากการเดินทางนะครับ หรือว่าได้โชคทางการเงินจากการออกไปพบปะกับเพื่อนฝูงหรือว่าผู้คนต่างๆได้สำหรับเรื่องภายในบ้านภายในครอบครัวโดยภาพรวมถือว่าเป็นไปได้ค่อนข้างดี ช่วงของวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 กันยายน จะมีโอกาสได้อยู่ใกล้ชิดกับคนในครอบครัวนะครับ และคนในบ้านคนในครอบครัวมีโอกาสให้โชค หรือว่าให้ความสนับสนุนในเรื่องต่างๆกับคนลัคนาราศีกรกฎได้ค่อนข้างดี ส่วนช่วงวันที่ 16 ถึงวันที่ 30 กันยายน เรื่องภายในบ้านภายในครอบครัวก็ยังพอเป็นไปได้ด้วยดีนะครับ คนในบ้านคนในครอบครัวยังมีแนวโน้มที่จะให้โชคแก่คนลัคนาราศีกรกฎได้ แต่ในขณะเดียวกันก็อาจจะมีเรื่องของความเจ็บป่วย หรือว่าปัญหาที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง หรือว่าคดีความปัญหาด้านสัญญาต่างๆ เข้ามาสร้างความกดดันให้กับเรื่องภายในบ้านภายในครอบครัวได้อยู่บ้างเหมือนกันนะครับ สำหรับเรื่องของความรักนั้นถือว่าไม่ค่อยที่จะดีมากนัก ความรักไม่ค่อยคงที่นะครับ จะออกแนวขึ้นขึ้นลงลงนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม อาจจะห่างเหินกันมากขึ้น หรือคนรักมีการเดินทางไกล หรือว่าเจ็บป่วย คนลัคนาราศีกรกฎจะต้องมีสติให้มากๆ ก็จะผ่านปัญหาต่างๆไปได้นะครับสำหรับคนโสดไม่ค่อยแนะนำให้คบหากับใครนะครับ เพราะจะเจอแต่ความรักแบบชั่วครั้งชั่วคราว บางกรณีจะเป็นความรักแบบทางไกล รักษาความสัมพันธ์ให้มั่นคงได้ลำบาก แนะนำให้อดทนรอจังหวะที่ดีกว่าในอนาคต น่าจะเจอความรักที่ดีมากกว่านะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการทายดวงประจำรายเดือนนะครับของคนลัคนาราศีกรกฎประจำเดือนกันยายนปี 2568 นะครับ ถ้าเกิดใครต้องการคำทำนายที่มีความละเอียดแม่นยำที่มากขึ้น ท่านจำเป็นที่จะต้องเอาดวงชะตาประจำตัวของท่านมาดูประกอบร่วมด้วยนะครับ และถ้าเกิดใครสนใจเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการดูดวงปรัชญาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเนื้อหาที่น่าสนใจอื่นๆ ท่านก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ Facebook ของช่อง OSATI Channel หรือกด Subscribe ช่อง YouTube Channel ได้นะครับ วันนี้ผมหมอพายก็ขอลาแค่นี้ไปก่อน สวัสดีครับ